อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO CRAZE ในประเทศไทยเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถถังยานพาหนะและอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 2025 มวยไทยครัชเชอร์ยานรบอเนกประสงค์รุ่นล้ำสมัยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะการต่อสู้มวยไทย ผสมผสานความแข็งแกร่งความคล่องตัวและเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อการรบในทุกสภาพภูมิประเทศและสถานการณ์ 2025 มวยไทยครัชเชอร์ได้รับการออกแบบให้เป็นรถรบสมรรถนะสูง โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุเกราะคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่มีความทนทานสูง สามารถต้านทานกระสุนฉวนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการป้องกันแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและอาวุธต่อต้านยานเกราะในสนามรบ ตัวถังมีการเคลือบสีพรางแบบมัลติแคมที่ปรับเปลี่ยนเฉดสีตามสภาพแวดล้อม เพื่อเพิ่มความสามารถในการพรางตัว เครื่องยนต์ของมวยไทยครัชเชอร์ใช้ระบบดีเซลเทอร์โบกำลังสูงพร้อมระบบไฮบริดเสริมเพื่อประหยัดพลังงานและเพิ่มแรงบิดในจังหวะเร่ง สามารถทำความเร็วได้กว่า 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและยังมีความสามารถลุยน้ำลุยโคลนหรือปีนทางลาดชันได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วงล่างแบบ active ช่วยให้การขับเคลื่อนนุ่มนวลแม้ในสภาพภูมิประเทศที่ขรุขระ อาวุธหลักของมวยไทยครัชเชอร์คือปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงดิจิทัลและระบบล็อกเป้าด้วยเลเซอร์ สามารถยิงได้แม่นยำทั้งในระยะใกล้และไกล นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตร และระบบยิงจรวดนำวิถีต่อต้านรถถัง เพื่อรองรับการโจมตีหลากหลายรูปแบบ ระบบหมุนป้อมปืนทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าความเร็วสูง หมุนได้รอบทิศทาง 360 องศา เทคโนโลยีภายในยังรวมถึงระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยรอบคัน กล้องอินฟราเรดสำหรับการรบกลางคืน และจอแสดงผล HUD ให้ข้อมูลสำคัญแก่พลขับและพลยิงแบบเรียลไทม์ ระบบสื่อสารดาวเทียมช่วยให้สามารถประสานงานกับหน่วยรบอื่นได้อย่างต่อเนื่องแม้ในพื้นที่ห่างไกล ความโดดเด่นอีกอย่างของมวยไทยครัชเชอร์คือแรงบันดาลใจจากมวยไทยซึ่งสะท้อนในแนวคิดการออกแบบที่เน้นความว่องไว การโจมตีที่แม่นยำและการป้องกันที่เหนียวแน่นเหมือนแม่ไม้มวยไทย การเคลื่อนที่รวดเร็วเหมือนการก้าวเท้าไล่คู่ต่อสู้ การหมุนป้อมปืนที่คล้ายการหมุนตัวเตะ และการยิงที่แม่นยำเหมือนหมัดตรง ทำให้รถคันนี้เป็นทั้งเครื่องจักรรบและสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งแบบไทย ระบบป้องกันเชิงรุก APS ยังถูกติดตั้งเพื่อดักสกัดขีปนาวุธหรือจรวดต่อต้านรถถังก่อนถึงตัวรถ เพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบอย่างมาก การออกแบบภายในคำนึงถึงความสะดวกสบายของลูกเรือ ทั้งระบบปรับอากาศเบาะรองรับแรงกระแทกและพื้นที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ ในแง่การปฏิบัติการ 2025 มวยไทยครัชเชอร์เหมาะสำหรับทั้งภารกิจลาดตระเวน โจมตีเชิงรุกป้องกันพื้นที่สำคัญและปฏิบัติการในเมืองความสามารถรอบด้านนี้ทำให้หลายประเทศสนใจนำเข้ามาประจำการ และอาจกลายเป็นหนึ่งในยานเกราะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคปัจจุบัน ด้วยภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งสมรรถนะสูงและเอกลักษณ์แบบไทยมวยไทยครัชเชอร์ไม่เพียงเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นตัวแทนของภูมิปัญญาและความภาคภูมิใจของชาติ หากคุณชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับรถถังและยานเกราะเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง AUTO CRAZE ในประเทศไทยเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารและยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมทันทีที่เราอัปโหลด แล้วพบกันในคลิปถัดไป